เพลิดเพลิน กิเลสมันครอบงำจิตใจของเราให้จิตใจเรามันเศร้าหมอง มาปฏิบัติ ครูบาพาปฏิบัติโอ้ย มาลำมาก่อยหัวซักหัวขอ แต่เวลาเราเล่นเราทำอะไรที่ไม่เป็นสาระ ที่ไม่เป็นแก่นสารให้แก่จิตใจของเรา เราทำได้ ทำไมมันถึงทำได้ เพราะมันถูกใจของกิเลส อวิชชาตัณหาอุปทานมันหุ้มห่อจิตใจเรา เราก็เลยต้องยอมแพ้มัน เวลาพาปฏิบัติมันก็หัวหกก้นขิด เอียงซ้ายเอียงขวา มันกลัว เมื่อมันกลัวแล้วทีนี้ มันก็ต้องดึงไว้ ดึงจิตใจของเราให้ตกต่ำ สังเกตดูดีๆ แต่ความทุกข์นะ ความทุกข์จริงๆ คือสิ่งที่เราทำไม่ดีนั่นเอง คือกิเลส คือความโลภ ความโกรธ ความหลง ถ้าเราระลึกถึงสิ่งอะไรที่เราทำต่อผู้มีพระคุณ ต่อพ่อ ต่อแม่ของเรา ถ้าเราทำไม่ดี เราพูดไม่ดี ลองคิดดูสิ มันเหมือนกับของ เวลาเราอยากได้อะไรสักอย่าง ความทุกข์มันก็เกิดขึ้น มันไม่ได้เกิดขึ้นที่ไหนนะครับ มันเกิดขึ้นที่ใจของเราเอง ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนเรื่องจิตใจ ให้ควบคุมจิตใจของตัวเองให้ได้ อะไรที่จิตใจเราดี เราทำอะไรก็จะดีนะครับ ดังนั้นเราถึงต้องมาฝึก ฝึกหัดขัดเกลาจิตใจของตัวเราด้วยการประพฤติปฏิบัติธรรม พระพุทธสอน พระพุทธเจ้าสอนเรื่องจิตนะครับ เรื่องจิตเรื่องใจของเรา ดังนั้นเวลาเรานั่งให้เรานั่งตัวตรงๆ อุจุกายังตั้งกายให้ตรง ดำรงสติให้มั่น หลับตาลงเบาๆ แล้วเอาสติกำหนดไว้ที่กลางระหว่างคิ้วทั้งสองข้าง เพ่งจิตลงมาที่ปลายจมูก หายใจเข้ารู้ แล้วก็กำหนดลมที มันอยู่ในจิตในใจของเรา เราเปรียบเสมือนทหารที่เข้าสนามรบ ดังนั้นเราต้องทำตัวให้แกล้วกล้าองอาจ เห็นพระพุทธรูปไหม ที่เขาทำนั่งตัวตรง ดี นั่นแหละ เราทำเป็นอย่างนั้น เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราเดินตามทางของพระพุทธเจ้า เป็นลูกเป็นหลานเป็นเหลนของพระพุทธเจ้า
อืม
เรามา